โปรตีนอะมิโน RD 2551 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ที่ผลที่ดอก ตลอดนะครับ นี่คือขั้นตอนที่เรา แนะนำ ชาวสวนทุเรียนคุณภาพ แต่ มีการหยอดโคน 3 ซีซี ต่อ 15 วัน หรือ ผสม 1 ต่อ 5 ฉีด ประมาณ 5 จุด รอบโคน ในช่วงกลาง ทรงพุ่ม รอบทรงพุ่ม รากจะ ห่างจากปลายทรงพุ่ม ประมาณ 1 เมตร นิดๆเราก็ฉีด บริเวณ ห่างจากทรงพุ่ม เมตรครึ่ง 2 เมตร ฉีดเป็นจุดไป ประมาณ 5 จุด เท่านี้จะทำให้ผลผลิต สมบูรณ์ การเจริญเติบโตของทุเรียนสมบูรณ์ มีความเชื่อ และ การสังเกต หลายปี ประมาณ 12 ปีนะครับตั้งแต่ทำ คลิป YouTube มา 12 ปี ในการสรุปในวันนี้คือการใช้โปรตีนอะมิโน RD 2551 ในการหยอด หรือ ผสมน้ำ 1 ต่อ 5 ฉีดพ่น บริเวณโคนทุก 15 วัน ดีที่สุด วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้ เป็นเรื่องสำคัญ มีอดีต ผู้พิพากษาท่านหนึ่ง ได้โทรศัพท์ คุยกันเป็นชั่วโมง ท่านใช้ โปรตีนอะมิโน RD 251 มาหลายปี ท่านอยู่ที่ โป่งน้ำร้อนจันทบุรี มีสวน ทุเรียน เป็นร้อยไร่เลย และ มีบทสรุปหรือว่า วิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์มาว่าการใช้ ปุ๋ยใช้ยา จริงๆแล้ว ไม่ใช้ก็ได้ ท่านใช้เพียง โปรตีนอะมิโน RD 251 ในต้นทุเรียนของท่าน และท่านกำลังที่จะทดลอง เอาแบบ เท่าแก่รุน ที่หัวหิน ทุเรียนป่าละอูว่า ช่วง ใบแก่ ท่านจะใช้โปรตีนอะมิโน RD251 เยอะ ในอัตราที่ประมาณ 25 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่น ทำให้ ยอดอ่อนไม่แตก และกักน้ำ ต่อไปก็คือหลังจากกักน้ำขึ้นน้ำแล้ว ฉีด โปรตีนอะมิโน RD251 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ท่านก็จะฉีด เพื่อ ชักนำดอกขึ้นมา อันนี้ท่านได้คุย ให้ฟังว่าท่านมีแนวคิดแบบนี้ ท่านจะไม่ใช้สารอะไรเลย เพราะว่าทุเรียน 100 ไร่ของท่าน ท่านใช้ RD251 และน้ำเท่านั้น ทำให้ทุเรียน โตดี ไม่มี โรค แมลง การเจริญเติบโตสม่ำเสมอ และใบของทุเรียน ท่านบอกว่า นำมาเปรียบเทียบกับใบทุเรียน ที่ไม่ได้ใช้โปรตีนอะมิโน RD251 จะแตกต่างกัน ใบที่ไม่ได้ใช้จะแห้งกรอบ ภายใน 1 วัน แต่ใบที่ใช้ โปรตีนอะมิโน RD251 จะยังสดใสสดชื่น คงสภาพ อยู่ ท่านมีความมั่นใจว่า เซลล์ จะมีอายุ